สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลีดณสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแมนยูไนเต็ดต่อ หนึ่งลบสิบ โอเลกุน่าโซชาบอสของผีแดงกับซีซั่นนี้จัดหนักมากับตลาดนักเตะได้ตัวเจดอนซานโชมาในราคา เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ จากดอร์ทมุนด์กับกองหลังลาเฟวาราน สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์จากเรอัลมาดริด สองบิ๊กเนมเลยทีเดียวแฟนบอลปลื้มจัดแต่คงยังไม่ได้ลงในนัดนี้หลักๆที่จะมีดาวิด เดเคอา วิกตอร์ เดนเดเลฟยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควาย แนวรุกนำทัพมาคู่กับบรูโน่ แฟร์นันด์กองหน้าใช้อองโตนี่มาซิยาว ส่วนลีดยูไนเต็ดของมาเซโล บิเอลซานายใหญ่ชาวอาร์เจนตินากับซีซั่นล่าสุดมีตัวย้ายออกไป เก้า ตัวได้มาตัวเดียวกับฟูลแบ็กของบาร์ซ่าอย่างจูเนียร์ฟีโป้ในราคา สิบสาม ล้านปอนด์ โดยพร้อมจะลงเล่นทันทีชุดที่จะลงเล่นเกมนี้หลักๆมีอินลองเมสซิเย่ดาวรุ่งมากฝีมือลงเฝ้าเสา แนวรุกตัวหลักมีลาฟินยาผนึกกำลังกับโรดิโกโมเรโนแถมยังมีแพทริกแบมฟอร์ดลงยิงเหมือนเดิม ประเดิมคู่แรกวันเสาร์ก็มันเลยกับสองทีมนี้ที่เดือดตลอดเวลาที่พบกัน ผีแดงเจ้าบ้านอุ่นเครื่องมาสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง โดยรวมก็ถือว่าโอเครวมๆแล้วจัดว่าพร้อมขณะที่อีกฝั่งลีดทีมเยือนอุ่นเครื่องเยอะกว่าหกนัดแต่ชนะไปเพียงแค่เกมเดียวดูไม่ดีเอาซะเลย แบบนี้เกมแรกการเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดจะไหวไหมกับราคาที่ออกมาหนึ่งลูกทรงนี้ขอเลือกวางต่อกับผีแดงก่อนดีกว่า ซึ่งซีซั่นก่อนเตะที่นี่ผีแดงกดยับด้วยสกอร์ หกสอง จัดต่อไว้ก่อนบอกเลยคู่นี้พรีเมียร์ลีกนัดแรกของวันเสาร์เปิดหัวกันไปแถมแฟนบอลยังเข้ามาชมเกมได้บรรยากาศแบบนี้ จัดเต็มเหมือนเกมถล่มเอเวอร์ตันแน่นอน ผลที่คาดแมนยูไนเต็ดชนะ สองศูนย์ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกกับลีดวันเสาร์นี้หลังโอเลกุน่าโซชาแย้มเจดอนซานโชอาจต้องรอโอกาสไปก่อน โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าเจดอนซานโชปีกตัวใหม่ยังไม่พร้อมลงเป็นตัวจริงในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกกับลีดยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดวันเสาร์นี้เนื่องจากเพิ่งมาลงซ้อมกับทีมได้ไม่ถึงสัปดาห์ นอกจากนั้นเกมนี้ปีศาจแดงยังไม่มีมาคาแรดฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งผ่าตัดหัวไหล่และลาเฟวารานปากหลังตัวใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการสักทีทั้งๆที่ซื้อมาจากมาดริดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นัดนี้โซชายังใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีดาวิด เคอาร์ผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนลงเฝ้าเสา ขณะที่แบ็กโฟให้อารอนวาวิซาก้าประจำการในตำแหน่งแบ็กขวาลุคชอยืนแบ็กซ้ายคู่เซนเตอร์ใช้แฮร์รี่แม็กควายร่วมกับวิกตอร์เดเดเลฟ ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางน่าจะให้เนมันยามาติดลงตัวจริงหลังทำหน้าที่ตัดเกมหลังผลงานได้ดีในเกมอุ่นเครื่องที่ถล่มเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ ขณะอีกคนเป็นพอล ป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสด้านสามแนวรุกให้เมสันกรีนวูดยืนขวาบรูโน่ เฟร์นันด์ปั้นเกมตรงกลางและเดนเน่เจมยืนซ้ายแทนแรดฟอร์ดที่บาดเจ็บไหล่ ขณะที่กองหน้าตัวเป้ายังคงเป็นอองโตนี่มาซิยาวที่ได้ล่าตะข่าย หลังเอดิสันคาวานี่ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยยังไม่ได้กลับมาซ้อมเนื่องจากได้รับอนุญาตให้หยุดพักเพิ่มเป็นพิเศษ พอล ปาร์เกอร์อดีตปราการหลังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนับสนุนทีมเก่าให้ขายป็อกบาออกจากทีมแล้วซื้ออีบิซูมามาจากไบรตันมาร่วมทีมแทน แข่งวัย ยี่สิบแปด ยังไม่ได้ต่อสัญญากับปีศาจแดงแทนฉบับเดิมที่กำลังจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าซึ่งก่อนหน้านี้ทางแปแชร์สนใจจะดึงไปร่วมทีมแต่การเซ็นสัญญากับเลโอเนลเมสซี่ทำให้เพดานค่าเหนื่อยสูงลิ่วคงไม่กล้าคว้าตัวไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ด้วยสถานการณ์เรื่องสัญญาที่ยังไม่มีความแน่นอนปาร์เกอร์แนะนำให้ทีมเก่าขายป็อกบาออกจากทีมในซัมเมอร์และไปคว้าบิซูมาเข้ามาแทน ผมจะปล่อยเขาไปและรับค่าตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งที่เกี่ยวกับป็อกบาคือคุณไม่รู้ว่าคุณจะได้อะไรดังนั้นผมจะดึงใครสักคนที่รู้ว่ามีโอกาสที่จะสร้างความแตกต่างในแต่ละสัปดาห์ ดังนั้นปล่อยเขาไปถ้าเขาจะไปร่วมทัพแปะแชร์และทำได้ดีคุณต้องบอกว่านั่นเป็นเพราะว่ามันเหมาะกับเขาและเมื่อคุณขายป็อกบาคุณต้องลงตลาดและคว้าอีบิซูมามาจากไบรตันคนนี้เป็นตัวโฮบอลที่ยอดเยี่ยมทำได้ดีในพื้นที่แคบๆคุณจะได้คนที่มีความสม่ำเสมอมากกว่าไบรตันจะได้ค่าตัวที่ดีและบิซูมาก็อยากแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับแมนยูไนเต็ดได้ โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบลีดว่าขุมกำลังตัวจริงใกล้เคียงเกมอุ่นเครื่องชนะเอเวอร์ตันสัปดาห์ก่อนนั่นคืออองโตนี่มาซิยาวค้ำหน้าเป้าส่วนแข้งใหม่จรอนซานโชก็อาจจะต้องเริ่มจากตัวสำรองไปก่อน ซานโชซ้อมได้ดีมาตลอดทั้งสัปดาห์แต่ทว่าโซชาอยากให้ค่อยเป็นค่อยไปอีกทั้งเหมือนกระตุ้นความกระหายลงสนามของอดีตแข้งดอร์ทมุนด์ เจดอนเพิ่งเข้ามารายงานตัวซ้อมก็จริงแต่ก็ทำได้ดีมาตลอดทั้งสัปดาห์ บางทีอาจเป็นการด่วนตัดสินก็ไว้ขอเช็คอีกที เรื่องที่ผมบอกได้ตอนนี้คือทุกคนเห็นแข้งหมอนั่นแน่ และเขาจะมีส่วนร่วมในชื่อของการใช้งาน ส่วนคนอื่นเอดิสันคาวานี่เข้าประเทศมาแล้วเขาเพิ่งเสร็จสิ้นช่วงกักตัว ได้เวลาพักเพิ่มด้วยเหตุผลส่วนตัวเอริกไบยี่กับอามาดิยาโร่ก็ถึงอังกฤษแล้วรอให้ทุกอย่างเคลียร์แล้วค่อยกลับมารวมกลุ่มอีกครั้ง พวกเขามีฤดูร้อนที่น่าตื่นตาตื่นใจมีส่วนร่วมกับโอลิมปิกเกมได้ลงแข่งไปก่อนหน้านั้นบ้างแล้วด้วยดังนั้นต้องฟิตก่อนบินไปเล่นให้กับไอวอรี่โคสต์ ส่วนมาซิยาวเป็นแผนอยู่แล้วว่าจะใช้งานเขาเพียงครึ่งเดียวในเกมอุ่นเครื่องกับเอเวอร์ตันมาถึงตอนนี้หมอนั่นพร้อมสำหรับเกมวันเสาร์ มาคาราฟอร์ดเจ็บไหล่อเล็กซ์เซเลสเจ็บข้อเท้าดีนเฮเดสันและเจสซี่ลินการ์ดติดโควิดทั้งคู่ส่วนลาเฟลวารานยังรอเปิดตัวคงยังไม่พร้อม ทั้งนี้มีข่าวว่าแข้งเฟรนช์แมนจะได้เบอร์ สิบเก้า ของอามัดเพราะแข้งหนุ่มเตรียมโดนส่งออกไปเล่นแบบยืมตัว แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศกร้าวนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่จะพบกับลีดส์พวกเขาจะพร้อมเล่นแบบถวายหัวเพื่อแฟนบอลเรดอาร์มี่หลังจากไม่ได้เข้าสนามเชียร์เกมอย่างเป็นทางการกว่า สิบเจ็ด เดือน การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้รัฐบาลของอังกฤษห้ามแฟนบอลเข้าชมเกมแบบเต็มความจุตั้งแต่มีนาคมปีก่อนเพิ่งจะมาโดนผ่อนคลายมาตรการไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่กับแมตช์อย่างเป็นทางการที่กำลังจะเริ่มแข่งปะกหลังทีมชาติอังกฤษปลุกเร้าพวกพ้องต้องเล่นแบบลืมตายเพื่อแฟนบอลที่โหยหาบรรยากาศเดิมๆ ผมคิดว่าแฟนบอลมีส่วนสำคัญต่อการเล่นของเรา ที่สามารถพูดแบบนี้ได้เพราะเจอมาแล้วกับตัวตอนซีซั่นแรกในฐานะนักเตะแมนยูไนเต็ด ที่แฟนบอลมาร่วมสร้างบรรยากาศอันน่าเข้มขลัง ไม่เพียงแค่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ยังในฐานะเกมเยือนด้วย พวกเขาจะร้องเพลงไม่มีหยุดตามให้กำลังใจพวกเราจำนวนมากเราสัมผัสได้ถึงแรงสนับสนุนของพวกเขา สัมผัสได้ว่าเรามีแฟนบอลที่ดีที่สุดในประเทศผมมั่นใจว่าพวกเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในการเล่นของทีมฤดูกาลใหม่นี้ ผมแทบอดใจรอสัมผัสประสบการณ์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งไม่ไหวแล้ว กองเชียร์ได้อนุญาตให้เข้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมากขึ้นเรื่อยๆอย่างกลางเดือนพฤษภาเกมกับฟูแล่มราวๆ หนึ่งหมื่น อุ่นเครื่องปรีซีซั่นพบเบดฟอร์ด สามหมื่น คน เอเวอร์ตัน ห้าหมื่นห้าพัน คน และนัดนี้จะอัดทะยานเต็มความจุ เจ็ดหมื่นห้าพัน ชีวิต ลีชาร์ปอดีตแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจว่าแคลวินฟิลิปกองกลางของลีดยูไนเต็ดจะเข้ากับสโมสรของตัวเองได้เป็นอย่างดีแน่นอน มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษทำผลงานได้อย่างโดดเด่นทั้งกับสโมสรและติดทีมชาติจนได้รับการยกย่องให้เป็นปีโร่แห่งยอร์กเชียร์ซึ่งชาร์ปมั่นใจว่าฟิลิปจะเข้ากับปีศาจแดงได้อย่างแน่นอนแต่ก็มองว่าเป็นเรื่องยากในการย้ายจากลีดมาร่วมชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ด ผมไม่คิดว่าเขาจะรีบย้ายออกจากลีดผมคิดว่าลีดน่าจะเป็นหนึ่งในทีมเซอร์ไพรส์ในฤดูกาลนี้เช่นเดียวกับเวสต์แฮม เลสเตอร์ และเอเวอร์ตันในการแย่งท็อปซิก เขาลงเล่นเกือบทุกนาทีในยูโรดังนั้นมาแสดงให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องเล่นในทีมท็อปซิกก็ติดทีมชาติได้ ศักยภาพของเขาเป็นที่น่าจดจำของทุกคนในวงการฟุตบอล มีนักเตะไม่กี่คนที่สามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้ดีและดูเหมือนว่าเขาจะเป็นหนึ่งในนั้นถ้าเขาย้ายทีมผมมั่นใจว่าแมนยูจะเป็นจุดหมายที่ดีสำหรับเขาในฐานะกองกลางตัวรับ แต่การย้ายจากลีดไปยูไนเต็ดเป็นการย้ายที่ยากจริงๆเป็นข้อเรียกร้องที่ยากด้วย เขาจะเข้ากับทุกที่ด้วยแนวทางที่เขาเล่นจะเป็นการตัดสินใจที่ยากสำหรับเขาในการย้ายทีม แกรี่ เนวิลอดีตยอดนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุ เอดิสัน คาวานี่ขยันกว่าโรเมลู ลูกากู ในเวลาที่ไม่ได้ครองบอลจนทำให้เขาไม่เหมาะกับสไตล์ของแมนยูไนเต็ดแต่ก็ยังเชื่อว่าลูกากูจะทำประตูให้กับเชลซีได้เยอะเช่นกัน เจอร์เก้นคล็อปคงไม่มีทางดึงลูกากูไปร่วมทัพในอีกหลายล้านปีแน่ๆเช่นเดียวกับเป๊ป กวาร์ดิโอลา แต่เชลซีเป็นสโมสรที่มีกองหน้าสไตล์นั้นอยู่ในทีมเสมอ คนแบบดิเอโก้ คอสตา ดิดิเย่ ด็อกบา นักเตะแบบกองหน้าตัวเป้าที่ปักหลักและมีร่างกายแข็งแกร่ง